เปลี่ยนบรรยากาศมาดูของขวัญจากความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่มอบให้กับชาวบ้านพื้นที่ตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะชาวบ้านที่นี่เขากับป่าที่พึ่งพาอาศัยกัน
ร่ายมนต์บริกรรมคาถาเพื่อขอขมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำผลผลิตออกจากพื้นป่าเป็นสิ่งที่พี่ผอมชาวบ้านตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังถือปฏิบัติมาทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นไปเก็บเกี่ยวลูกชก ซึ่งเจริญเติบโตในพื้นป่าต้นน้ำบนเทือกเขาบรรทัด จากนั้นพี่ผอมได้ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นชกอย่างคล่องแคล่ว ซึ่งมีทลายลูกชกขนาดใหญ่อยู่ถึงสามทลาย โดยหลังตรวจสอบแล้วสามารถเก็บเกี่ยวลูกชกซึ่งแก่จัดได้เพียงทลายเดียวและคาดว่ามีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัม ทำให้การตัดลูกชกลงมาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหากตกกระแทกพื้นก็จะทำให้ผลแตกเสียหาย ยางจากผลชกจะเป็นพิษต่อผิวหนังอย่างมาก จึงต้องใช้เชือกขนาดใหญ่ ผูกโยงทลายพร้อมใช้แรงคนที่อยู่ด้านล่างช่วยกันชักรอกเพื่อผ่อนแรงค่อยๆหย่อนทลายชกที่ตัดแล้วลงจากลำต้น ช่วงนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการตัดลูกชกจากต้นนะครับเนื่องจากว่าลูกชกมีน้ำหนักทลายละกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมทำให้ต้องมีการใช้เชือกแบบนี้ผูกโยงกับรอกเพื่อที่จะหย่อนลูกชกลงมานะครับซึ่งขั้นตอนนี้ต้องสำคัญเป็นอย่างมากต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้ลูกชกตกลงมาแตกเพราะยางลูกชกจะทำให้ผิวหนังคันเป็นอย่างมากครับ เมื่อตัดทลายลูกชกลงมาแล้วแต่เนื่องจากทลายลูกชกมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก จึงต้องตัดแบ่งลูกชกออกเป็นพวงเพื่อความสะดวกในการขนย้ายออกจากพื้นป่าโดยพี่ผอมบอกว่าต้นชกแต่ละต้นสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นบาท
ตัดเนี้ยตัด แล้ว ตัดแล้วก็ใช้สอบปุ๋ยใช้เชือกมัดใช้เชือกมัดแล้วก็แบกไปใส่รถ ใช้เชือกมัดมันมันหนักมากนะไม่ไม่เกินสิบพวง ได้เดี๋ยว ไม่เกินสิบพวงมันหนักมาก
เอาไปทำยังไงต่อฮะ
นำไปที่บ้านแล้วก็ต้ม
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีพื้นป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัด จะคราคล่ำไปด้วยผู้คนที่เข้าไปเก็บหาของป่าซึ่งผมยังได้พบกับชาวบ้านหลายคนที่เข้าไปเก็บหาลูกปลาเพื่อนำไปจำหน่ายซึ่งหลายครอบครัวมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการเก็บหาลูกปลาในช่วงนี้
ไอ้นี่เอ่อมันเขาเรียกว่าลูกปลา คือภาษาใต้ก็ลูกปลา กับ เดี๋ยวเมื่อเช้าก็ไปกับภรรยาไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาในป่า
ครับ ลูกอันนี้เอาไปทำอะไรครับ
ลูกอันนี้เอาไป ต้ม ต้มใส่เกลือกินมันกินมันมันยิ่งกินยิ่งมันหรือเราไปดอง กินกับข้าว
น้ำไฟกระติดอยู่แล้ว
ส่วนการแปรรูปลูกชกเริ่มจากการนำไปต้มเพื่อให้เนื้อในสุก จากนั้นนำมาตัดเพื่อเอาเนื้อในลูกชกก่อนนำไปแช่น้ำอย่างน้อยสองคืนเพื่อลดความคัน โดยเนื้อลูกชกหรือสารลูกชกสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะเมนูของหวานและมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ต้มแล้วก็ให้ลูกมันสุกแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็น เพื่อที่จะว่าไม่ให้ลูกมันแดง อ่านอกน้ำเย็นเสร็จเราก็มาตัดหัว ตัดหัวแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไปแควก แควกแล้วเราก็ไปเจน้ำ คืนแรกเราเจเพื่อที่จะเอานอมันออก ซึ่งเราเจไปประมาณสามคืนส่งได้ที่เป็นซ่านลูกจอกที่เราสามารถส่งได้แล้วเราขายอยู่ที่โลละยี่สิบบาท
ชกเป็นพืชในวงเดียวกับปาล์มซึ่งแม้ลูกชกจะมีลักษณะคล้ายลูกจากแต่การเติบโตของต้นไม้สองชนิดนี้แตกต่างกันมากโดยต้นจากเติบโตในระบบนิเวศชายฝั่งส่วนต้นชกเจริญเติบโตในผืนป่าต้นน้ำ ต้นชกจึงเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าการได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากผืนป่ามาดำรงชีวิตทำให้ชาวบ้านริมเทือกเขาบรรทัดหลายชุมชนได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมดูแลผืนป่าอย่างจริงจัง
ซึ่งภาพวันนี้เป็นภาพชัดเจนว่าการหาอยู่หากินจากการอนุรักษ์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ผลผลิตจากป่า เป็นการพึ่งพิงพึ่งพาป่ามาอย่างช้านานไล่เรียงมาตั้งแต่บรรพบุรุษแต่ณปัจจุบันเป็นภาพของปัจจุบันที่หลงเหลืออยู่ของการพึ่งพิงพึ่งพาป่าซึ่งนั่นคือตัวชี้วัดระบบนิเวศอย่างชกก็เช่นกันวันนี้ลูกประก็เช่นกันวันนี้มันคือตัวชี้วัดของความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเทือกเขาบรรทัดทั้งมวล
ในขณะเดียวกันภูมิปัญญาการเก็บเกี่ยวลูกชกจากผืนป่า กำลังได้รับการสานต่อไปยังเยาวชนรุ่นหลังเมื่อทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้นำเยาวชนมาศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งในการประกอบอาชีพ
เด็กนักเรียนโรงเรียน ในเตาพิทยาคมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนะครับ ในการที่จะได้รับความรู้ความเข้าใจเพื่อ และก็มีทักษะเพื่อที่จะนำไป พัฒนาตนเองหลังจากสำเร็จการศึกษาอย่างน้อยก็เป็นอาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัว
พื้นป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัดในเขตรอยต่อของจังหวัดตรัง นครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุง ได้รับการหวงแหนดูแลจากชุมชนมากขึ้น เพราะชุมชนตระหนักดีว่าผืนป่านอกจากมีคุณค่าต่อระบบนิเวศแล้ว นั่นหมายถึงว่าป่ายังเป็นฐานทรัพยากร และเป็นตู้ เอ ที เอ็ม แหล่งรายได้เลี้ยงดูครอบครัว ทั้งคนและผืนป่าจึงพึ่งพากันอย่างใกล้ชิด สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน